ฉันอยู่ในห้องแล้วก็เก็บตัว หลายชั่วโมงผ่านไปที่ฉันพยายามจะจดจ่อกับการทำการบ้านให้เสร็จบนโต๊ะในห้องนอนของฉัน แต่ว่าฉันก็ตัดเรื่องของฮานะออกไปไม่ได้ ตอนที่ฉันเดินออกมา ฉันรอโทรศัพท์จากแม่ที่จะกลับมาทานข้าวด้วยกัน ฉันเดินออกมาที่ครัว แล้วก็ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีใครเปิดทีวีอยู่ หรือว่าวันนี้แม่จะกลับมาเร็วนะ พ่อก็ไม่อยู่ซะด้วยสิ ฉันอาจต้องกินข้าวคนเดียวละมั้ง แม่ยังไม่กลับมาซะหน่อย ฉันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในตอนนี้ ฉันหิวมากแล้วก็อยากจะหาอะไรทาน ตอนนั้นเองฉันก็ปิดทีวีลงเพราะว่าฉันไม่รู้จะดูอะไร ฉันควรจะหาอะไรทำ หรือว่าฉันควรจะออกไปข้างนอกดีล่ะ ฉันควรจะหาอะไรทำไม่ให้ลืมเรื่องราวที่โรงเรียนสินะ แต่ว่าฉันก็ได้ยินเสียงคนกดออดที่หน้าประตู มีใครมานะ หรือว่าจะเป็นแม่ แต่ว่าตอนที่ฉันไปเปิดประตูฉันก็เห็นฮานะยืนอยู่ที่นั่น ไก ฮินาตะ นี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงกันนะ ทำไมเธอมาอยู่ที่หน้าบ้านฉันได้ล่ะฮานะ ฉันตกใจเพราะว่าตัวของเธอเปียกปอนไปหมด และขอบตาของเธอก็มีน้ำตา นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮานะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฮานะทำหน้าเหมือนจะร้องไห้และดูหน้าซีดอย่างตกใจมาก เหมือนเธอจะเจอเรื่องช็อกหรือเรื่องที่น่ากลัวออกมาจากข้างนอก เธอเป็นอะไรอ่ะ เธอเข้ามาข้างในห้องก่อนก็แล้วกันนะ ฉันพาเธอเข้ามาที่ห้องนอนของฉัน และให้เธอได้เช็ดตัว ฉันอยากจะรู้คำตอบจากเธอเร็วๆ แต่ฮานะก็ยังเงียบ เธออยากจะดื่มอะไรหน่อยไหมอะไรอุ่นๆน่ะ เธอดูเปียกปอนและดูกระเซาะกระเซิงมาก นี่เธอไปทำอะไรมา เกิดอะไรขึ้นกันแน่ในวันนี้ฮานะ ไม่ ฉันสบายดี ฉันแค่คือว่า ฉันเห็นว่ามือฮานะสั่นและเธอก็ดูหวาดกลัวจริงๆ มันเกิดอะไรกันขึ้นนะ ฉันให้เธอนั่งลงข้างๆเตียงของฉัน เพื่อที่จะหาเสื้อผ้าให้เธอเปลี่ยน เธอยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮานะ เธอไปทำอะไรกับใครวันนี้ฉันเห็นเธอไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่โรงเรียนใช่ไหมล่ะ เปล่าฉันไม่คือว่าฉัน หลังจากเลิกเรียนเกิดอะไรขึ้นฮานะบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเธอไปไหนมาน่ะ ฉันนึกว่าเธอจะกลับบ้านไปแล้ว นี่มันก็เย็นมากแต่เธอกลับมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ นี่มันอะไรกันฮานะ ฉันจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วกับการล้อเล่นของเธอ เธอมาหาฉันทำไมน่ะ เธออย่ามาหลอกอะไรฉันอีกเลยได้ไหมฉันขอร้อง ถ้าเธอจะมาล้อเล่นน่ะ เธอก็เลิกซะเถอะนะ ฉันไม่อยากจะสนุกกับเรื่องตลกของเธออีก เปล่าซะหน่อยวันนี้ฉันไปกับผู้ชายมา แต่ว่าคือความจริงแล้วน่ะ ผู้ชายคนนั้นเขาสนใจในตัวฉัน แต่ฉันไม่ได้โกหกเธอนะ ฉันสนใจในตัวเธอจริงๆนะฮินาตะ ฉันชอบเธอจริงๆ ทุกอย่างที่เราไปเดทด้วยกัน ฉันไม่ได้โกหกนะ แต่ว่าวันนี้น่ะ ผู้ชายที่เขาจีบฉันแล้วก็เพื่อนของฉันนะบอกว่าจะพาฉันไปพบใครคนหนึ่งที่ เขาคิดว่าฉันน่าจะสนใจอ่ะ แต่ปรากฏว่าพอฉันตามไป พวกเขากลับพาฉันไปที่โรงแรมน่ะ อะไรนะ ไปโรงแรมอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าฉันไม่ได้โดนทำอะไรนะ คือฉันหนีมาก่อนตอนที่เราลงจากรถน่ะ ฉันตกใจมากก็เลยรีบหนีมาน่ะ นี่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันไม่ได้โดนใครทำอะไรที่โรงแรมมา เธอเชื่อฉันใช่ไหม ฉันกลัวมากเลย เธอคงไม่คิดว่า ฉันไปกับผู้ชายแล้วจะโดนทำอะไรใช่ไหมฮินาตะ นี่เธอไปกับคนอื่นแล้วก็เธอถูกทำร้ายมาหรือเปล่าเนี่ยฮานะ ฉันเชื่อเธอแหละ ฉันเชื่อที่เธอพูดนะ แต่ว่าเธอไม่น่าจะไปกับใครแบบนี้อีก มันอันตรายรู้ไหม แต่ฉันกลัวจริงๆนะวันนี้นะ ฉันกลัวมากเลย ฉันขออยู่กับเธอได้ไหม เหมือนว่าฮานะจะร้องไห้ เธอเข้ามาใกล้ฉัน ฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษที่ทำให้เธอเข้าใจผิดในเรื่องวันนี้นะ ฉันอยากจะบอกเธอแต่ว่าฉันก็ไม่ได้พูดออกไปอ่ะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ว่าเธอเป็นคนสำคัญของฉันนะ ฮานะ ฉันคิดแบบนั้น เธอไม่ต้องร้องไห้หรอก มันจะไม่เป็นไรน่ะ ไม่มีใครทำอะไรเธอนะ ตอนนี้เธออยู่กับฉัน แต่ตอนนั้นที่ฮานะเข้ามาใกล้ ฉันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และฮานะก็ซบลงมาที่หน้าอกของฉัน ก่อนที่จะยิ้มและบอกว่า หน้าอกของเธอนุ่มจริงๆเลย ฮินาตะ ฉันชอบจัง นี่เธออย่าทำแบบนี้นะ ไม่เอานะ ความอบอุ่นแล้วก็นุ่มนวลนั้นตอนที่เราได้ใกล้ชิดกัน ฉันปฏิเสธตัวเองไม่ได้ว่าฉันก็รู้สึกดี แต่ฉันก็อายที่โดนทำแบบนี้ พวกเราสองคนกลายเป็นแฟนกันจริงๆแล้วใช่ไหม ถ้าฉันเชื่อที่เธอพูดฉันจะโดนเธอหลอกอีกหรือเปล่า แต่ยังไงคืนนี้ฮานะก็ต้องกลับบ้านใช่ไหม ฉันก็อยากให้เธอค้างด้วยกันที่นี่ แต่ว่าถ้าแม่ฉันรู้มันต้องแย่แน่ สิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าอกของฉันและหัวใจของฉัน ฉันรู้ว่าเป็นเพราะว่าฮานะเป็นคนทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้น่ะ และฉันก็กลัวเอามากๆว่ามันจะเลยเถิดไปไหนต่อไหน ตอนที่พวกเราอยู่ด้วยกันบนเตียง นี่เธอล้อฉันเล่นใช่ไหมเรื่องที่ผู้ชายพาไปโรงแรมน่ะ เธออย่ามาล้อเล่นนะ เธออย่าปั่นหัวฉันสิ ไม่เอานะแบบนี้น่ะ ฮานะขยับเข้ามาใกล้ฉัน ไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันแค่อยากจะอยู่กับเธอ ฉันเห็นสายตาของเธอมันมีบางอย่างที่สำคัญ ฮานะมองฉันว่าฉันเป็นคนพิเศษของเธอจริงๆ ฉันเชื่อในดวงตานั้น เธอหึงใช่ไหมวันนี้ที่เธอเห็นฉันอยู่กับผู้ชายอ่ะ เธอบอกสิว่าเธอรู้สึกยังไง ฉันอยากรู้ว่าเธอหึงหรือเปล่า ถ้าผู้ชายพวกนั้นเป็นแค่เพื่อนเธอ ฉันก็ไม่คิดอะไรหรอกนะ แต่ว่าฉันแค่ไม่อยากให้เธอโดนทำร้ายเท่านั้นเองน่ะ ฉันเห็นเธอที่ล็อกเกอร์น่ะ และฉันก็เห็นเธออยู่กับพวกผู้ชายตลอดเลย ฉันก็เลยแอบมองก็เท่านั้นเองน่ะ ฉันอายที่ฮานะรู้ว่าฉันแอบมองเธอแทบตลอดเวลาที่โรงเรียนนั้น แต่ละวันมันยาวนานมาก เวลาที่ไม่ได้คุยกับฮานะ ฉันคิดว่าฉันเดทกับผู้ชายไม่ได้หรอก ฉันก็เคยไปเดทกับผู้ชายนะ แต่ว่ามันไม่ใช่น่ะ ฉันก็เลยบอกเลิกเขา ฉันแค่ลองดูก็เท่านั้นเองอ่ะ ฉันปฏิเสธผู้ชายไปตั้งหลายคน เพราะว่ามันไม่ใช่นะนะ ก็เธอเป็นสาวฮอตนี่นะ ก็ต้องมีผู้ชายเข้าหาเยอะเป็นธรรมดา ฉันก็รู้ดีล่ะ ก็นั่นน่ะสิ แต่ว่าเพราะว่าฉันมีสเปคเป็นเธอแล้วยังไงล่ะ เธออย่ามาพูดล้อเล่นไปหน่อยเลยนะ ไม่เอานะ ฉันอยากจะเดทกับเธอให้นานขึ้นนะ มากกว่าครั้งก่อนๆ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนน่ารัก และฉันก็รู้สึกพิเศษกับเธอนะฮานะ ฉันต้องการจะเดทกับผู้หญิงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ฉันรู้ในตอนนี้ ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายเลยแม้ว่าพวกเขาจะชอบฉันมากก็ตาม ผู้ชายหลายคนที่โรงเรียนก็สนใจฉัน แต่ว่าความรู้สึกของฉันที่มีต่อผู้หญิงน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากกว่านั้นนะ ตอนนั้นฮานะหลับตาลง แล้วก็ทำหน้าเหมือนอยากให้ฉันจูบที่ริมฝีปากของเธอ เราสองคนอยู่ใกล้ชิดกันมาก ความรู้สึกของฉันมันสับสนจริงๆในหน้าอกนี้ ฉันได้กลิ่นลมหายใจของฮานะด้วย ตอนที่เธอเข้ามาใกล้ เราสองคนกำลังจะได้จูบกันอีกครั้งหนึ่ง บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นเหรอ ถ้ามันมากกว่านี้จะทำยังไงล่ะ แต่ถึงโมริชิตะฮานะจะบอกแบบนั้นตอนอยู่ที่กันที่โรงเรียน เธอก็ยังคงไปไหนมาไหนกับพวกเพื่อนๆในกลุ่มเดิมอยู่ และฉันก็เห็นว่าเธออยู่กับพวกเพื่อนผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอด้วย ฉันรู้สึกสับสนจริงๆเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี และข่าวนินทาเกี่ยวกับพวกเราก็แพร่ขยายออกไป เกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับเลสเบี้ยน มีคนนินทาว่าโมริชิตะถูกเลสเบี้ยนลวนลาม แล้วก็ผู้ชายที่ต้องการจะคบเป็นแฟนกับเธอ ดูเหมือนว่าเธอจะตกลงคบหากับเขา เพื่อนๆในห้องต่างก็บอกแบบนั้น ฉันรู้สึกแย่เอามากๆ วันที่ฉันกลับมาบ้าน ฉันไม่ได้ไปพบกับฮานะอีก แต่ว่าตอนที่ฉันกลับมาถึงก็ปรากฏว่าฮานะมารอฉันอยู่ที่ห้องแล้ว เธอมาหาฉันก่อนหน้านี้เพื่อจะเข้ามาคุยกับฉันที่นี่ เธอต้องการจะเล่นตลกอะไรกับฉันอีกล่ะฮานะ ฉันคิดว่าเธอมีแฟนแล้วซะอีกที่โรงเรียนน่ะ เพื่อนผู้ชายคนนั้นเธอคบกับเขาใช่ไหมฉันรู้นะ ใครๆเขาก็บอกกันเขาพูดกันไปทั่วน่ะ ก็ใช่นะ แต่ว่าฉันต้องคบกับเขาเพราะว่าฉันจำเป็นที่จะต้องเก็บเรื่องของเราเป็นความลับ ตอนนี้เพื่อนๆจับได้ว่าฉันไปไหนมาไหนกับเธอด้วยอ่ะ ทุกคนนินทาว่าเธอเป็นเลสเบี้ยนนะ แถมทุกคนยังบอกว่าเธอพยายามจะลวนลามฉันอีกอ่ะ มีคนปล่อยข่าวกับพวกเราเนี่ย ฉันเลยต้องคบกับผู้ชายคนอื่นเพื่อที่จะไม่ให้เธอโดนว่าเสียหายไปด้วย เธอก็รู้ว่าที่โรงเรียนตอนนี้เขาบูลลี่แล้วก็ล้อเลียนเธออยู่น่ะ พอฉันมายุ่งกับเธอก็เลยทำให้ข่าวแปลกๆลือออกไป แย่จริงเลยที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นน่ะ แต่ว่าฉันก็อยากอยู่กับเธอและฉันก็อยากเป็นแฟนเธอนะ ฮินาตะ ฉันรู้สึกอายที่ฮานะยืนยันแบบนั้น เวลาที่เธอเข้ามาใกล้ฉัน ฉันก็รู้ว่าฉันชอบเธอมาก แต่ถ้าต้องเป็นแบบนี้ที่โรงเรียน ฉันก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน และฉันก็กลัวด้วยว่าถ้าหากว่าทุกคนรู้ว่าฉันกับฮานะเป็นอะไรกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น วันต่อมาที่โรงเรียน ฉันก็ทำเป็นไม่สนใจฮานะเหมือนอย่างเคย เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆสงสัยระหว่างเราและเรื่องของพวกเราเนี่ย มันก็ถูกเก็บเป็นความลับเอาไว้ ใครจะรู้ล่ะว่าสาวฮอตอย่างเธอน่ะ ดันมาชอบฉันซะได้ ฉันเข้ามาในห้องน้ำหญิงของโรงเรียน และตอนนั้นฮานะก็ตามเข้ามา มันเป็นเวลาเล็กๆที่พวกเราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เพื่อนๆนินทากันไปทั่วเลยอะเรื่องความสัมพันธ์ของเธอกับฉัน วันก่อนฉันโดนผู้ชายพยายามจะลวนลามด้วยนะ แต่ว่าทุกคนน่ะก็ปล่อยข่าวออกไปว่าฉันน่ะกำลังถูกเลสเบี้ยนคนหนึ่งล่วงละเมิดอยู่ และคนที่เข้ามายุ่งกับฉันก็คือเธอ เธอกำลังโดนปล่อยข่าวเสียหาย มีคนล้อเธอว่าเป็นเลสเบี้ยนที่ห้องด้วยนะ ความจริงฉันก็รู้เรื่องนั้นมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าฉันก็ไม่ถือสาอะไรหรอกช่างเถอะ ใครจะมองไงก็ตาม ยังไงฉันเป็นแฟนเธอ ยังไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมล่ะ ยังไม่มีเลย ฉันไม่กล้าบอกใครจริงๆอะแต่ตอนนี้ฉันก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าในตอนนั้นเองก็มีเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ที่เป็นกลุ่มของฮานะเดินเข้ามาในห้องน้ำ พวกนักเรียนหญิงพวกนั้นเห็นว่าพวกเราอยู่ด้วยกันสองคน ก็เลยเดินตรงมาหาฮานะ นี่ฮานะ เธอมายืนทำอะไรอยู่กับยายเลสเบี้ยนคนนี้ที่ห้องน้ำล่ะ นี่เธอโดนลวนลามหรือเปล่า ยายเลสเบี้ยนคนนี้ทำอะไรเธออย่างนั้นเหรอ ฉันรีบเดินออกไปเลย เพราะว่ากลัวจะกลายเป็นข่าว เปล่านะ ไม่มีอะไรหรอก เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่ฮานะ ถ้าเกิดว่าเธอโดนเลสเบี้ยนลวนลามน่ะ ก็มาบอกพวกเราได้นะ เดี๋ยวจะจัดการให้ ใช่ใช่เธอบอกฉันได้เลยนะ ถ้าเธอโดนทำอะไรอ่ะ ก็บอกมาเลย เพราะว่าวันก่อนอ่ะเธอก็โดนเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียนลวนลามไม่ใช่เหรอ ฉันได้ยินข่าวมาอย่างนั้นนะนะ ใช่แล้วแหละ ถ้าเธอไปอยู่กับยายผู้หญิงคนนั้น ยาย ฮินาตะน่ะ มันเป็นเลสเบี้ยนนะ เธออย่าไปยุ่งกับมันเลยจะดีกว่า ถ้าเธอไม่อยากโดนผู้หญิงด้วยกันน่ะลวนลามเอาน่ะ นี่พวกเธอเลิกพูดได้แล้ว ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรอกนะ ฉันอดทนอยู่ที่โรงเรียน จนกระทั่งวันจบการศึกษามาถึง วันนี้ฉันจะได้จบออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้สักที ฉันทนอึดอัดมามากพอแล้ว เรื่องของฉันกับฮานะยังคงเป็นความลับอยู่ แต่พวกเราก็รู้ว่ามันใกล้ถึงจุดระเบิดที่ฉันจะทนไม่ไหวจริงๆ ฉันเข้าพิธีก่อนฮานะ จากนั้นฉันก็เดินออกมานอกโรงเรียน ฉันอยากจะกลับบ้าน แต่ว่าในตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่เวลา อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเดินมาแล้วก็พูดกับฉันว่า นี่ มิซึทานิ ฮินาตะ เธอน่ะ จบจากโรงเรียนเนี้ย อยากจะไปทำอะไรที่ชอบ อีกหน่อยก็จะมีอิสระมากขึ้นแล้วนะ ฉันอยากให้เธอนะ ได้เจอหนทางที่เธอรัก แล้วก็ได้ใช้ชีวิตของเธอในสังคมข้างนอกในแบบที่เธอชอบนะ ปลดปล่อยตัวเองสักบ้างนะ อาจารย์พูดกับฉันแบบนั้นแล้วก็เดินไป เหมือนเธอกำลังจะไกด์หรือส่ง message อะไรบางอย่างมาถึงฉันกันนะ คำพูดของอาจารย์น่ะมีความหมายยังไงกันแน่ จากนี้ฉันจะมีอิสระแล้วใช่ไหม ถ้าได้จบการศึกษาออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้เนี่ย จากนั้นฉันก็ได้รับข้อความ message ฮานะส่งถึงฉันมาบอกว่าให้ฉันรออยู่ที่รั้วโรงเรียนก่อนอย่าเพิ่งไปไหน แล้วเราจะได้เจอกัน ฉันก็ยืนรออยู่แล้วจากนั้นไม่นานนักฉันก็เห็นฮานะเดินออกมากับนักเรียนกลุ่มใหญ่ มีผู้คนและนักเรียนในสายชั้นมากมาย อยู่เต็มสนามโรงเรียนไปหมดเลยในตอนนี้ ฮานะได้รับประกาศนียบัตรมาแล้ว แต่ว่าเธอยังไม่ยอมออกมา ฉันได้ยินเสียงฮานะพูด ด้วยเครื่องกระจายเสียงที่ทำให้เสียงของเธอดังไปทั้งโรงเรียน เพื่อนๆ ไม่รู้ว่าฮานะจะพูดอะไร แต่ตอนนั้นฮานะก็บอกกับทุกคน และหันมาที่ฉัน ฉันขอแนะนำให้พวกเธอได้รู้จัก มิซึทานิ ฮินาตะ คนที่พวกเธอล้อเลียนอยู่บ่อยๆ ว่าเป็นอีสวยแต่ใบ้ คนที่พวกเธอล้อเลียนว่าหล่อนเป็นเลสเบี้ยนน่ะ ฉันอยากจะบอกกับทุกๆคนในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ฉันจะจบการศึกษาออกไปจากที่นี่ ฉันอยากจะบอกว่า ฉันไม่เคยถูกลวนลาม เพราะว่าฉันกับฮินาตะเราคบเป็นแฟนกัน แล้วฉันก็รักฮินาตะมากๆ ด้วยความรู้สึกของฉันเอง ฉันอยากจะบอกคนที่ล้อเลียนฮินาตะเพียงเท่านี้ และตอนนั้นเองฉันก็ตกใจมาก เพราะว่าเสียงของเธอมันดังไปทั่ว และเพื่อนๆของฮานะก็บอกว่า นี่ฮานะ อาจารย์มาทางนี้แล้วนะ เธอรีบลงมาเร็ว จากนั้นฉันก็เห็นว่าอาจารย์กำลังวิ่งมาทางนี้ นี่หยุดนะนักเรียน ใครบอกให้ใช้เครื่องขยายเสียงตามใจชอบน่ะ เสียงฮือฮาดังไปทั้งโรงเรียน จากนั้นฮานะก็รีบวิ่งออกมา และเธอก็ลากแขนฉันวิ่งออกไปด้วยกัน หนีแล้ว หนีเร็วไปกันเถอะฮินาตะ เธอยิ้มกว้างและดูสดใสมาก เป็นครั้งแรกที่เธอได้พูดด้วยเสียงของตัวเองที่เป็นเสียงอันดัง นี่เธอจะพาฉันไปไหนน่ะ ฮานะ เราจะไปกันตอนนี้เลยเหรอ และเธอพูดอะไรออกไปให้คนอื่นเขาได้ยินกันทั้งโรงเรียนน่ะ แบบนั้นน่ะมันน่าอายนะ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ฉันแค่อยากจะพูด เสียงของฉันดังๆบ้าง และฉันก็มีความสุขอีกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้น่ะ ฉันรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ฮานะได้ทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เธอได้บอกกับทุกคนถึงความรู้สึกและรสนิยมของเธอ แล้วก็ของพวกเราด้วย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหัวใจของฉันมันเต้นด้วยความดีใจ ฉันดีใจมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่เราคิดกันอยู่ และสิ่งที่เรารู้สึก มันสามารถจะพูดออกไปได้ดังขนาดนี้ ด้วยเสียงดังๆของฮานะนั้น ฉันชอบมันเหลือเกิน จากนั้น หลังจากเรียนจบ ฉันกับฮานะเราสองคนก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน แม้ว่าจะเป็นก้าวแรกของพวกเรา แต่ว่ามันก็เป็นเวลาที่สำคัญ พวกเราได้ไปเดท และทำอะไรเหมือนอย่างคู่รัก โดยที่ไม่ต้องปิดบังอีกต่อไป ฉันรู้สึกดีและฉันก็อยากจะให้ทุกๆคนที่รู้ว่าฉันกับฮานะเป็นเลสเบี้ยนและชอบผู้หญิงด้วยกัน พวกเราถ้าได้มีชีวิตในสังคมที่เปิดเผย แล้วก็สามารถจะบอกใครๆได้ว่าเราคบกันอยู่ มันคงจะดีไม่น้อย ไม่ต้องเก็บอึดอัดเอาไว้ในใจอย่างที่แล้วมา ในตอนนี้ฉันกับฮานะเรามีความสุขกันมาก ฉันหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่องราวก็จบลงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราผ่านทางคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง ในคลิปหน้าจะมีเกมไหน จะมีการ์ตูนเรื่องอะไรให้ทุกคนได้ชมกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ